สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็ผมก็จะมาเล่า ประสบการณ์ละกันนะว่าหลังจากที่เรา ได้ใช้ตัว MG HS PHEV เนี่ยคันนี้เนี่ยมาสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใช้มา สี่ เดือนนะครับ วิ่งไปประมาณ เจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา เล่าให้ฟังนะครับ ก็เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเทรนด์เรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยกำลังมานะครับ ก็ใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ หรือว่ากำลังดูรถไฟฟ้าหรือว่ารถ เอ่อ อี วี ไม่ว่าจะเป็น อี วี หรือ PHEV เนี่ย ก็อยากจะ แบ่งปันนะครับข้อมูลไว้นะครับเผื่อนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับ ก็สำหรับคันนี้เนี่ยเป็น MG HS PHEV นะครับ เป็นรถยนต์ sizing ขนาดเอ่อ ซี เอส ยู วี นะครับ ก็ เอ่อ เล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำไมเธอถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถคันนี้นะครับเข้ามาใช้งานนะครับ ก็จริงๆเนี่ยผม สนใจรถคันนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนที่มีการเปิดตัวละช่วงประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษานะครับ เรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ก็จริงๆตอนนั้นเนี่ยที่มีตัวเลือกเนี่ยก็ดูไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อระบบ ไฮบริดธรรมดาอย่างเช่น ตัวที่เพิ่งมาใหม่อย่างตัว ของ Great Wall Motor นะครับ ตัว Haval เอช หก นะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเป็นเป็นไฮบริดเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นระบบ Plug-in ที่สามารถเสียบชาร์จกับไฟบ้านได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว Mitsubishi Outlander นะครับ แต่ว่าตัว Mitsubishi Outlander เนี่ย เนื่องจากเป็นรถ นำเข้า น่าจะเป็นรถนำเข้าจากทางทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับทำให้ เรื่องของพวกภาษีหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยทำให้ค่าตัวของรถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยหันกลับมาดูในเรื่องของตัว MG HS กับตัว Haval นะครับ โดย โจทย์ที่ผมตั้งไว้เนี่ยที่อยากจะได้รถยนต์คันใหม่เนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นรถยนต์ที่มีเรื่องของพื้นที่นะครับในการบรรทุกสัมภาระสำหรับเวลาที่เราต้องเดินทางไกลนะครับ มันต้องมีพื้นที่ที่สามารถใส่สมบัติใส่ของที่เราจะเดินทางไปเนี่ยได้เพียงพอนะครับ แล้วก็เรื่องของพื้นที่ของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็สามารถนั่งได้ได้ได้ไม่อึดอัดนะครับ ได้อย่างโปร่งโล่งสบายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งในในการเลือกไซซิ่งของตัวรถนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ที่มันจะต้องอยู่กับตัวรถตลอดไปนะครับ ก็คือเรื่องของค่าน้ำมันนะครับ หรือว่าค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทางนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ตัว Haval เนี่ยก็เป็นระบบไฮบริดเหมือนคล้ายๆกับของทางค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นนะครับ อย่างพวก Toyota หรืออะไรพวกเนี้ยก็ ตัวนี้เนี่ยเป็น plug-in นะครับ ก็คือเราสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ แล้วก็ใช้งานในโหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ยที่เราชาร์จมาเนี่ยได้ระยะทางหกสิบเจ็ดกิโลเมตรตามที่ตามที่เขาโฆษณาไว้นะครับ ตามที่รถมันจะสามารถขับได้ไปถึงนะครับ ก็ เนื่องจาก ประเด็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานนะครับ เรื่องของค่าน้ำมันเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ คันที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยก็จะเป็น Nissan March นะครับ ก็มีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยตกตกเรื่องของค่าน้ำมันเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ค่าน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ลิตรละประมาณ ยี่สิบสาม บาท ประมาณนั้นนะครับ ก็การใช้รถในหนึ่งเดือนเนี่ยก็หมดไปกับค่าน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย มองหารถที่อยากได้เรื่องของความประหยัดเข้ามานะครับ ถามว่าทำไมไม่เลือกรถไฟฟ้าไปเลย ตอนนั้นมี Ora Good Cat เข้ามาแล้วนะครับ Ora Good Cat ตอนเข้ามาแล้ว แต่ว่า ได้มีโอกาสไปลองดู แล้วก็ลองลองนั่งลองอะไรเงี้ย เรื่องเรื่องพื้นที่ในห้องโดยสารอันนี้ผมไม่ติดนะครับ เพราะแต่ว่ามันจะไปติดเรื่องของพื้นที่เรื่องของสัมภาระ ด้านหลังนะครับ เวลาที่เราจะต้องเดินทางขนของเนี่ย มันให้พื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็จะมีพื้นที่ความจุเล็กลงมานะครับ สุดท้ายเนี่ยก็เลยมองกลับมามองตัวเอ่อ MG กับตัว Haval นะครับ ซึ่ง MG เนี่ยได้ข้อเสนอที่เอ่อค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยมีในเรื่องของเอ่อ ค่าบำรุงรักษานะครับฟรีเรื่องของค่าบำรุงรักษาเนี่ย ตามระยะ ตลอดระยะกิโลเมตรเอ่อหนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับจำนวนเอ่อห้าปีนะครับหรือ หนึ่งแสนกิโลเมตร ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เอ่อทำให้มันเกิดข้อได้เปรียบนะครับ แล้วก็ทำให้ผมเออหันมาเลือก ในเรื่องของตัว MG HS PHEV คันนี้เข้ามานะครับ อีกโจทย์หนึ่งอีกจุดหนึ่งที่ที่เป็น ข้อสงสัยหรือว่าข้อกังวลนะครับ เรื่องของรถไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ Plug-in Hybrid เนี่ยก็จะต้องมีในเรื่องของการใช้งานตัวอุปกรณ์ ที่เรียกว่า จุดชาร์จ ชุดชาร์จนะครับ หรือว่าการติด wall charge ที่บ้าน หรือว่าเป็นตัว emergency charge รถ ส่วนใหญ่ทุกทุก ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีแถมตัวที่เรียกว่าเป็น emergency charge นะครับ หรือว่าเป็นตัวปลั๊กเล็กๆนะครับ เหมือนปลั๊กอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กที่ทำให้เราเสียบชาร์จกับตัวรถกับไฟบ้านได้นะครับ แต่ว่าของ MG เนี่ยนอกจากจะแถมตัว emergency charge แล้วเนี่ยก็จะมีแถมเรื่องตัว wall charge ที่ติดบ้านไว้เลยนะครับ อันนั้นอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็จะเท่ากับว่าจะมีสอง สองตัวในเรื่องสองชุดให้เราได้เลือกใช้งานนะครับ ก็พอเรามีรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเอ่อเรื่องของการติดตั้งที่ชาร์จเนี่ย ระบบไฟในบ้านเราเนี่ยสามารถทำได้ไหมนะครับ ระบบไฟที่บ้าน เดิมเนี่ย สามารถใช้งานได้นะครับ ผมสามารถใช้ตัว emergency charge เสียบชาร์จได้นะครับ ตัว emergency charge เนี่ยจะใช้เวลาชาร์จเนี่ยหกชั่วโมง ก็คือชาร์จช่วงกลางคืน นะครับ ส่วนตัว wall charge เนี่ยก็จะใช้เวลาลดลงมาก็จะเหลือ สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง การใช้งานเนี่ยผมติดตั้งก่อน ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ พอดีที่บ้านเนี่ยมีเนื่องจากว่าเป็นเป็นบ้าน บ้านที่ค่อนข้างมีอายุนะครับ ก็ตัวระบบไฟในบ้านเนี่ยมันจะมี main breaker นะครับ ตัว main breaker เนี่ยที่บ้านผมยังใช้เป็น แบบฟิวส์อยู่นะครับ ก็เลยเอ่อมีเรื่องของความกังวลว่า เอ๊ะถ้าถ้าเกิดว่าฟิวส์มันขาดเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ที่จริงที่บ้านมีฟิวส์สำรองอยู่ แต่ว่า เอ่อ เราก็อยากจะต้องการความมั่นใจในการใช้งานนะ เราก็เลยไปหาซื้อฟิวส์แบบที่ที่บ้านใช้อยู่เนี่ยเพิ่มเติมนะครับ เผื่อว่าเออในอนาคตมันมันเกิดขาดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์ว่าเออฟิวส์มันขาดนะครับ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เกิดจากการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรอกมันเกิดจากการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นแล้วมันเกิดมีการลัดวงจรเกิดขึ้นทำให้เออฟิวส์มันขาดนะครับ ก็เลยไปหาซื้อปรากฏว่าเอ่ออุปกรณ์หรือว่าตัวฟิวส์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเอ่อเขาไม่มีขายแล้วเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เอ่อเราใช้ระบบ main breaker ที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นแบบ cut out เป็นสวิตช์ cut out ปิดเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฟิวส์ที่ผมจะไปหาซื้อเนี่ยมันไม่มีแล้ว ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่างั้นก็จะ ต้องเปลี่ยน main breaker ที่บ้านเนี่ยให้มันมีขนาด ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของกำลังไฟแล้วก็ให้มันสามารถใช้งานต่อไปได้อีก อีกยาวนาน แทนที่จะใช้ใช้แบบฟิวส์แบบเก่า แล้วก็ไปรับความเสี่ยงเอาว่าเออมันจะขาดเมื่อไหร่แล้วมันจะมีเปลี่ยนไหมหรือว่าค่อยไปเปลี่ยนเอาตอนนั้นครับก็เลยได้ฤกษ์ในเรื่องของการเปลี่ยนตัว main breaker ให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงการเดินสายไฟภายนอกใหม่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของการเพิ่มขนาดมิเตอร์นะครับจากเอ่อสิบห้าทับสี่สิบห้าเป็นเอ่อสามสิบทับร้อยนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเพิ่มขนาดของมิเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ที่เอ่อหกร้อยบาทนะครับ ของผมเนี่ยเป็นการไฟฟ้านครหลวงกรุงเทพนะครับ ก็จะเสียอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับ แล้วก็ผมได้มีการขอเปลี่ยนรูปแบบของมิเตอร์จากมิเตอร์ปกติที่เป็นจานหมุน เป็นมิเตอร์แบบที่เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ ที โอ ยู นะครับ ที่จะมีการแยกการคิดค่าไฟระหว่างเอ่อ on peak กับ off peak นะครับ on peak ก็คือช่วงเวลากลางวันปกติ เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเป็น rate ประมาณ ห้า บาทนะครับ ส่วนช่วงกลางคืนเนี่ย สี่ทุ่มถึง เก้าโมงเช้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองบาทหกสิบ ตังค์นะครับ ก็ หลังจากที่ใช้มาระยะหนึ่งนะครับ ก็พบว่า อัตราการใช้ไฟอ่ะที่บ้านผมจะใช้ไฟประมาณ เจ็ดร้อยหน่วยนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย หน่วยนะครับ เปิด ตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีคุณแม่อยู่ที่บ้านก็จะเปิดพัดลมเปิดทีวีอะไรเงี้ยปกตินะครับ ก็เมื่อเวลาที่คิดออกมาเป็นเป็นเป็น rate ของ ที โอ ยู แล้วเนี่ย ช่วง rate ที่เป็น off peak เนี่ยหรือว่าช่วงกลางคืนกับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะใช้อยู่ประมาณสี่ร้อยหน่วยนะครับ แล้วก็กลางวัน ช่วงที่เป็น on peak เนี่ยจะตกอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย หน่วยนะครับ ค่าไฟเนี่ยจริงๆแล้วหน่วยการใช้งานเนี่ยมันเท่าเดิม แต่ว่าค่าไฟเนี่ยมันจะลดลงเนื่องจากว่าเราไปใช้ rate ช่วงที่มันเป็น rate rate off peak เนี่ยหรือว่า rate ถูกเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ จากปกติเนี่ยผมจะจ่ายค่าไฟเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก็จะลดลงมาเหลือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นข้อดีเป็นเป็นการลงทุนหนึ่งที่เออถ้าสภาพการใช้งานที่บ้านเราเนี่ยมัน เป็นแบบนี้เนี่ยเออมันก็ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของการจ่ายค่าไฟฟ้าลงไปได้อีกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับเรื่องของการติดตั้งหรือว่าการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานในเรื่องของระบบไฟภายในบ้าน ถ้าเรามีรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า Plug-in Hybrid เนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านของเรานะครับ ตัวรถยนต์หรือว่าตัวอุปกรณ์ในการชาร์จเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็น Plug-in นะครับมันไม่ได้กินไฟเยอะ มันจะใช้ไฟแค่ประมาณเอ่อถ้าเป็นอะแดปเตอร์ที่เป็น Emergency Charge เนี่ยมันจะใช้ไฟอยู่ที่เอ่อสองกิโลวัตต์นะครับหรือว่า สองพัน วัตต์นั่นเองนะครับเหมือนเอ่อพวกเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาปิ้งย่างนะครับก็จะกินไฟประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว wall charge เนี่ยจริงๆมันสามารถ จริงๆตัวอุปกรณ์ wall charge เนี่ยมันสามารถใช้ไฟได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ แต่ว่าด้วยความที่ตัวรถ plug-in hybrid เนี่ยมันมันรับไฟได้แค่ สาม กิโลวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกินไฟไม่ได้เต็มประสิทธิภาพของตัวตัวอุปกรณ์ในการชาร์จนะครับ มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ถัดมาเรื่องของการใช้งานนะครับ การขับขี่นะครับ เรื่องเอ่อ เรื่องของตัวรถคันนี้นะครับ ก็จริงๆมันเป็นระบบเอ่อ plug-in hybrid นะครับ มันก็จะมีเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเอ่อ หนึ่งจุดห้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เทอร์โบนะครับ ก็ทำให้เรา ใช้งาน ได้โดยที่ไม่ต้องมีข้อจำกัดเรื่องของการการเอ่อการชาร์จไฟหรือว่าระยะทางในการขับขี่นะครับ ก็มีพละกำลังที่เพียงพอนะครับ สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยตามที่หน้าจอแสดงไว้ก็คือ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ว่าเอ่อต่อต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งต่อแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานจริงนะครับ การใช้งานในสภาพจริงเนี่ย มีในเรื่องของการเปิดแอร์ที่มีความร้อนจากภายนอกก็จะกินไฟมากขึ้นทำให้มันอาจจะวิ่งได้ไม่ไม่ได้ถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตรตามที่มันบอกไว้หรือว่าการขับในความเร็วสูงๆนะครับคันนี้สามารถใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยขับได้ถึง ห้าร้อยสิบห้า เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็ ทำให้กินไฟมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราขับเรื่อยๆขับ หกสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ยครับมันก็ ไปถึงได้อยู่ หกสิบ กิโลเมตรอย่างเงี้ยครับขับไปกับปทุมธานีไปกับจากที่บ้านอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้นะครับผมใช้ขับไปกับเนี่ยบ้านกับที่ทำงานเนี่ย ชาร์จไฟสองวันส่วนใหญ่จะชาร์จไฟสองวันจะชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับก็ ทำได้นะครับระยะทางเนี่ยประมาณหกสิบกิโลสองวันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองด้วยความที่มันเป็นระบบ Plug-in Hybrid ก็ การใช้งานเนี่ยถ้าจะใช้ให้มันประหยัดละกันเนาะมันก็ต้องชาร์จไฟเพราะนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับ การใช้งานจากอย่างที่ผมใช้ก็คือบ้านไปทำงานอย่างเงี้ยในลักษณะเนี้ยก็จะประหยัดค่อนข้างประหยัดเลยตกอยู่ที่ประมาณจริงๆกิโลนึงตอนเนี้ยค่าเฉลี่ยเนี่ยที่ผมจดไว้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลเมตรละหกสิบสตางค์นะครับก็จะค่อนข้างประหยัด ส่วนในเรื่องของการใช้แบบไฮบริดหรือว่าเวลาที่เราเดินทางไกลมีแบตเตอรี่ เต็มแล้วก็ มีการเติมน้ำมันระหว่างทางนะครับก็จริงๆคันนี้เนี่ยมันเติมเอ่อ อี สิบ หรือว่าแก๊สโซฮอล์ได้นะครับก็ผมไปเนี่ยออกทริปทริปแรกเนี่ยไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับขึ้นเขาค้อนะครับระยะทางเนี่ยจากบ้านเนี่ยทริปนั้นเนี่ยใช้ระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับก็เติมน้ำมันไปสองถังนะครับใช้ ค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันเนี่ยประมาณ สองพัน บาทณช่วงนั้นนะครับช่วงปีใหม่นะครับช่วงต้นต้นเดือนธันวานะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะมีการเติมเอ่อเรื่องของตัว น้ำมันตัวเชลที่เป็น V-Power มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราเดินทางไปตอนช่วงเขาดาวนะครับอันนั้นเนี่ยไปสระบุรีไปอยุธยานะครับแล้วก็กลับมาที่กรุงเทพนะครับอันนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าพอดีเราหาปั๊มไม่ได้ก็เลยเติมเติม V-Power ไปนะครับทำให้จริงๆค่าใช้จ่ายในเรื่องของตัว ค่าไฟบวกกับค่าน้ำมันที่เราเติมไปทั้งหมดตลอดระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยอยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับเลขไมล์เนี่ยตอนนี้ตรงเป๊ะเลยก็คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรถ้วนๆเลยนะครับก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตามที่ผมบอกไปก็คืออยู่ที่ประมาณแบบเออโลละหกสิบตังค์นะครับก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับ สำหรับ เรื่องถัดมานะครับว่าสิ่งที่ เราใช้งานรถคันนี้มาแล้วเราเราไม่ชอบนะครับไม่ชอบไม่ชอบแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน <laughs> เพราะมันเป็นระบบของรถก็คือเรื่องของตัว หน้าจอนะครับเนื่องจากว่าการควบคุมหลายๆอย่างของตัวรถเนี่ยถูกนำไปใส่ไว้ที่หน้าจออย่างเช่นเรื่องของระบบแอร์ หลักๆก็คือเรื่องของระบบแอร์เนี่ยแหละที่ผม เอ่อมีค่อนข้างมีปัญหานะครับ ว่าเวลาบางทีเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ยเราต้องรอในเรื่องของการเอ่อเปิดระบบหรือว่าบูตให้หน้าจอมันขึ้นมาเนี่ยประมาณใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบ วิก่อนที่หน้าจอมันจะติด แล้วเราถึงจะสั่งเปิดแอร์ได้นะครับ นอกจากว่าเราจะไม่ได้ปิดแอร์ก่อนที่เราจะดับเครื่องอย่างเงี้ยนะครับแอร์แอร์มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราปิดไว้เนี่ยเอ่อตอนที่เรากลับมาสตาร์ทเนี่ยเราก็ต้องรอให้หน้าจอมันติดถึงจะเปิดเข้าไปที่เมนูควบคุมการทำงานของแอร์แล้วก็สั่งเปิดมันได้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากรถคันก่อนๆที่ผมเคยใช้มาที่มันจะมีปุ่มที่เป็น physical ที่เราสามารถกดเปิดได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ไม่ชอบนะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของของแอร์เหมือนกันนะครับ ว่าเออมันจะมีสวิตช์ auto นะครับ ซึ่งปกติรถคันก่อนๆเนี่ยถ้ามันเป็นเอ่อ สวิตช์ auto เนี่ยเราจะสามารถ ควบคุมในเรื่องของ แรงลมกับอุณหภูมิผ่านสวิตช์ auto ได้แค่สองอย่างนะครับ แต่ว่าพอเป็นรถคันนี้เนี่ยมันมีการปรับในเรื่องของตัว การ หมุนเวียนของอากาศนะครับพอมันเป็นโหมด auto เนี่ยมันจะนำอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามาในรถบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้อง คอยสังเกตนะครับว่าเออถ้าพอเรากดเป็น auto เนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนเรื่องของตัว ตั้งค่าในส่วนของระบบหมุนเวียนอากาศนะครับ ให้มันเป็นเอ่อแค่หมุนเวียนอากาศภายในรถนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมีตัวระบบ iSmart นะครับ ระบบ iSmart เนี่ยจริงๆมันสามารถทำในเรื่องของการสั่งล็อกรถหรือว่าสั่งเปิดปิดแอร์ผ่านทางแอปพลิเคชันได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นถือว่าเป็นข้อดีนะครับของตัวรถแล้วก็ดูสถานะในเรื่องของการชาร์จนะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอคือตัวตัวระบบ iSmart เนี่ยมัน บางทีไม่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 อัปเดตแล้วกันนะครับ ว่าเอ่อตอนนี้ตอนนี้เราชาร์จชาร์จแบตอยู่ นะครับ สมมุติว่าแบตจริงๆ เวลาในหน้าจอการชาร์จเนี่ยมันจะบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่รถเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวที่ผมบอกมันไม่อัปเดตเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยแบตเตอรี่ของรถเนี่ยมันชาร์จเต็มแล้วนะครับ ระยะทางเนี่ยขึ้นได้ว่า วิ่งได้ หกสิบเจ็ด กิโลนะครับ แต่ว่า ตัวเปอร์เซ็นต์ในการชาร์จ เปอร์เซ็นต์ในการชาร์จเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะยังขึ้นไม่เต็มร้อย มันอาจจะอยู่ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าต่ำกว่าต่ำกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอ่อเวลาผมใช้งานเนี่ยก็ต้องมองดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วระยะทางมันมันครบแล้วนะเออมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะนั้นจริงๆมันควรจะเต็มแล้วก็ ค่อยค่อยกลับมาถอดเอ่อตัวเครื่องชาร์จออกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เอ่อดูดูดูว่ามันเต็มร้อยหรือเปล่าเพราะปกติเนี่ยเราชาร์จเอ่อที่บ้านเนี่ยก็จะชาร์จข้ามคืนอยู่แล้วนะครับ ก็คือก่อนนอนเนี่ยผมติดเอ่อตัวเขาเรียกว่าเป็น เอ่อ Wi-Fi Smart Meter ไว้นะครับ ก็สั่งให้มันเปิดตอนแบบเที่ยงคืนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เช้าเนี่ยประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยมันก็จะเต็มแล้วนะครับ ก็ดูจาก พฤติกรรมในการใช้งานนะครับ เราก็จะรู้เหมือนเวลาเราชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ว่าเราไม่ได้ดูว่าแบบเออมันเต็มร้อยแล้วก็ค่อยถอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชาร์จทิ้งไว้พอเราจะนำมันออกไปใช้งานก็ถอดปลั๊กออกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่คิดว่า ไม่ชอบแล้วกันนะครับ ไม่ชอบแล้วก็ อาจจะต้องปรับตัวทำใจกับระบบของของตัวรถนิดนึงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของปัญหาในการใช้งาน อันนี้ปัญหาที่เจอจากการใช้งานแล้วกันมี ครั้งหนึ่ง ที่ผม เดินทางไปภูเก็ต แต่ผมไม่ได้เอารถไปนะครับ จอดรถไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ไป เช้า เช้าวันนั้นเนี่ยก็คือขับรถไปที่สุวรรณภูมิ แล้วก็จอดรถทิ้งไว้ประมาณตีห้า แล้วก็อยู่ที่ภูเก็ต ประมาณสี่วันนะครับ แล้วก็บินกลับมาคืนวันที่สี่นะครับ พอกลับมาถึงที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็พบว่า รถเนี่ยแบต สิบสองโวลต์เนี่ยแบตลูกเล็กนะครับ หมดนะครับเอ่อหมดหรือว่าจริงๆผมเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้หมด แต่ว่ากำลังไฟมันอาจจะต่ำจนทำให้ระบบในตัวรถเนี่ยไม่ทำงานนะครับ ก็ ไม่ทำให้ไม่สามารถแบบเปิดด้วยรีโมทหรือว่าทำอะไรได้กับตัวรถได้นะครับ ก็ต้องใช้กุญแจสำรองนะครับ เปิดเข้ามาในตัวรถนะครับ แล้วก็ เปิดฝากระโปรง แล้วก็ ทำการพ่วงแบตนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยก็มีในเรื่องของการติดต่อประสานงานไปกับทางเจ้าหน้าที่เทคนิคของทางทาง MG นะครับ ประสานงานในเรื่องของการมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ก็จริงๆในระหว่างที่ประสานงานไปเนี่ยผมก็แจ้ง ทางสนามบินนะครับ ขอความช่วยเหลือกับทางสนามบิน ก็ได้เจ้าหน้าที่สนามบินเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ พ่วงแบตแล้วก็ สตาร์ทรถขึ้นมา แล้วก็ขับขับกลับขับกลับได้นะครับ ก็ขับออกมายังไม่ถึงยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าผมขับออกมาจากลานจอดรถนะครับ อยู่ด้านล่างลานจอดรถเนี่ยเจ้าหน้าที่ของทาง MG Service เนี่ยก็มาถึงแล้วนะครับ ก็อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ที่คิดว่าเออมันก็ถ้ามีไว้เนี่ยมันก็ดีก็ช่วยช่วยเหลือเราในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินได้เกิด ครั้ง หน้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดเหตุในในจุดที่มีคนที่จะช่วยเหลือเราได้เนี่ยเราก็ยังมีบริการที่เออเราสามารถเรียกใช้เขาได้นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมกลับมาที่บ้านแล้วก็มีการใช้รถไปทำงานนั่นนี่นู่นเนี่ยระหว่างวันเนี่ย ทางวันรุ่งขึ้นเนี่ยทาง MG เขาก็มีโทรมา สอบถามเรื่องของอาการที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ว่ามันเออมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรนะครับแล้วก็มีการนัดหมายให้ผมเนี่ยนำรถเข้าไปตรวจสอบที่ศูนย์นะครับอีกทีหนึ่งว่าเออเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมันเสื่อมสภาพหรือเปล่านะครับ ก็มีการนำรถเข้าไปตรวจสอบนะครับ ก็พบว่าตัวตัวซอฟต์แวร์ที่ควบคุมแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เนี่ยของผมเนี่ยมีปัญหานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการติดตั้งซอฟต์แวร์จากทางโรงงานเนี่ยทำได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ทางศูนย์ของ MG เนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวนั้นให้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ก็ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมใช้รถมาเนี่ยก็ยังยังไม่เคยเจออาการแบบนั้นอีกนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะผมใช้รถทุกวันด้วยยังยังไม่มีโอกาสได้แบบเออจอดทิ้งไว้ระยะเวลานานๆนะครับ ก็อันนั้นก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ที่เคยที่เจอกับกับตัวเองนะครับ ว่าเออมัน เป็นยังไงนะครับสำหรับวิธีการหรือว่าการแก้ไขปัญหานะครับ MG เนี่ยเขามีบริการช่วยเหลือมีบริการติดตามเนี่ยที่ผมว่าผมมองว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ที่แบรนด์อื่นๆที่ผมใช้มาเนี่ยยังไม่มีเวลาที่เราเจอปัญหานะครับ อย่างนิสสันเอง Honda หรือว่าเอ่อ Toyota นะครับที่ที่บ้านใช้อยู่เนี่ยเวลาที่เจอปัญหาเนี่ยเรื่องของการติดตามการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะยังยังทำได้ไม่ดีเท่ากับ MG เหมือนที่ผมเจอมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับว่าเออใช้รถมา สี่ เดือนเนี่ยเราเจออะไรไปบ้างหมดค่าใช้จ่ายกับมันไปเท่าไหร่นะครับ แล้ว การบริการต่างๆของศูนย์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าสำหรับ ใครที่รับชมคลิป แล้วก็เออมีคำถามมีข้อสงสัยอยากจะ สอบถามเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ครับ เดี๋ยวผมอาจจะเข้ามาตอบให้นะครับ ก็จริงๆรุ่นนี้ตกรุ่นไปแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีเปิดตัวรุ่นใหม่ออกมาเป็น minor change ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีระบบ ความปลอดภัยต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ เอ อาร์ navigation นะครับ ก็สามารถนำทางผ่านกล้องที่อยู่หน้ารถนะครับ ก็จะบอกเป็นแผนที่ให้เราได้นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเบรกฉุกเฉินอ่ะคันนี้ไม่มีระบบเบรกฉุกเฉิน มีแต่เตือนการชนด้านหน้านะครับ เวลาที่เราขับรถเข้าไปใกล้คันด้านหน้าแล้วเรายังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ตัวรถก็จะส่งเสียงเตือนนะครับ เตือนการชนนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ที่ minor change เข้ามาเนี่ย ก็จะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าเออหลังจากที่เราใช้งานมาแล้วมันเป็นยังไง มันเอ่อมีข้อดีข้อเสียยังไง หรือว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าใช้ระยะใช้งานไปสักระยะหนึ่งหรือว่าสักหมื่นโลแล้วเรามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปลงให้เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมด้วย ขอบคุณครับ